โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องดรีมร้อยดันโลนะครับวันนี้เราก็ จะไป ตลาด ซื้อของกัน ซื้อข้าวกับข้าวตอนเช้าทุกคนช่วงเช้า ว่าจะเป็นยังไงบ้างช่วงเช้าเราก็จะ รถก็จะเยอะ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน โอ้โห สุดลืมปิด ตอนนี้ก็ เวลาเจ็ดแปดโมงแล้วทุกคน มันก็สายแล้ว อยู่ที่ตาคีทุกคนก็ ก็รถก็น้อยลงแล้วเพราะแปดโมงกว่าแล้ว แต่ถ้าเป็นนั้นหกโมงเจ็ดโมงนี่คนนั้นจะเยอะ ไม่รู้ว่าข้าวหมดหรือยัง ขนาดเรามาแปดโมงช่วงนี้ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ทุกคน อืม เยอะ ไม่ได้เยอะลูกค้าทุกคน มันเยอะแม่ค้ากันเอง เยอะแม่ค้ากันเองจริง โอ้โห ทุกที่นี่ตรงนี้ทุกคนเดินเต็มแล้ว ซ้ายมือเราก็เต็มแล้วเดิน เราจะไม่ได้ซื้อตรงนี้เพราะมันเป็นอาหารพวกว่าเราไปทำที่บ้าน เราจะซื้ออาหารสำเร็จรูปก็คือแบบ กับข้าวอะ แต่ไม่รู้เปิดป่ะเฮ้ย ไม่เปิดเออเออเขาเปิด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  ยี่สิบบาททุกคน ประเด็นนั่นคือถูก เลือกอะไร
สาวไปไหน ไปปอกไข่แล้ว อ๋อไปปอกไข่ ตัวเล็กวันนี้ไม่มา เลยคะ
มีแค่นี้หรอครับ
จ้าหมดเลย
บะโลหนึ่งครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ลาบค่ะลาบ
นี่อะไรครับ
อ่าผัดมะเขือ
อันนี้ด้วย อันนี้เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันค่ะ ก็มีน้ำพริก
อ๋อ นี่น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
อ่าตัวนั้นเป็นพริกเผาผัด หมูสับ
เอ๊ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบ
เอาปลาโลอีกถุงหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
หนึ่งร้อย อันนี้แถมไปนะมันไม่พอถุง
อ๋อของครับ
มีลาบ มีปลาเค็ม
ครับผม ใจดีมากทุกคน แถมให้เราด้วยอ่ะ จุดตรงวงเวียนนะคนเนี้ย ตรงบ่อน้ำ ช่วงเช้ายี่สิบบาทเอง ร้านชื่อนี้เลย ร้านนี้ก็น่ากินนะครับโอ้โหดีนะมาทัน เขาแบบโอ้โหสุดยอดแถมให้ด้วยอ่ะเออ ตอนแรกผมจะซื้อห้าอย่างนั่นแหละทีนี้ว่า มันหมดไงแล้วผมก็ไม่เห็นว่าเขาทำแอบอยู่ไง เออ สุดยอด <laughs> ก็ใคร ตอนเช้าที่ตื่นใครตื่นเช้านะทุกคนนะเราก็ แบบว่า อยากกินกับข้าวถูกหรือว่า อะไรประมาณนี้สั่งร้านนี้ได้ มามามาซื้อได้ ช่วงเช้าทุกคน หกโมงตีห้าเขามาแล้วตีห้าตั้งเสร็จแล้วทุกคน มาเลยตีห้า ก็ยังโล่งๆอยู่ทุกคน เมื่อกี้ลืมปิดซิปกระเป๋าดีนะว่าเราตังใส่กระเป๋าตังไว้ ไปดูตลาดล่างมาทุกคนช่วงเช้า ไปไปดูกันดีกว่า แป๊บแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ เดี๋ยวเราแบบตรงนู้นแล้วก็ออกตรง ไฟฟ้าได้ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปไฟแดงมันไกล โอ้เยอะไหม ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยเยอะ แต่เราไม่ได้เข้าไปในตัวตลาดนะทุกคนเราก็จะอยู่แค่ ขับผ่าน ช่วงนี้ก็ต้องโอ้โหทุกคนลำบาก ลำบากแม่ค้า ลำบากแม่ค้า ลำบากลำบากนักเรียนลำบากครูลำบากทุกคน ครูนี่ได้ตังค์ ได้ตังค์ไม่เยอะนะทุกคน ที่จบมาใหม่เนี่ยโห เป็นครูนี่ก็ยากแล้วทุกคน ห้าพันหกพันอย่างเงี้ยสอนเด็กอ่ะโอ้โห สุดเลยทุกคน เออ ก็ ก็เหมือนเดิมทุกคนเงียบเงียบ แต่ตรงนู้นก็จะไม่เงียบพอ มันก็เงียบแหละ แต่ก็พอมีอะ แต่ก่อนเยอะนี้ช่วงไม่มีโควิดอะ ขายดิบขายดีทุกคน นี่ก็จะเป็นรถตู้กับบขส ที่ตรงนี้นะ เออเดี๋ยวก็จะไปดูอีกตลาดหนึ่ง ก็คือว่าตลาดนี้ก็จะเป็นแบบเออใจเย็นพี่ นี่นี่เดี๋ยวเราขวา นี่ ตลาด มีหรือเปล่า หรือวันนี้ไม่มีตลาด หรือยังไงเออวันนี้น่าจะเอ๊ะ โอ้วันนี้ไม่มีตลาดนี่ว่าต้องเป็นวันอาทิตย์มั้ง ตรงนี้จะเจอ แต่ก็เป็นเหมือนว่าตลาดเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ๋อ โหมันมาตรงนี้ตรงนี้ตั้งนี่ละ เขาบอกว่าตรงนี้ไฟแจ่มมาก ตั้งใหม่ทุกคน ไฟแจ่มมากเขาบอกอย่างเงี้ย ก็ไฟแจ่มมาก เดี๋ยวเลยตรงนี้ เราไม่ไปตรงนู้น อ่า มันออกไฟฟ้าได้ทุกคน นี่แฟต โอ้โหโคตรเท่ ไปไปไป คนเคยมาไหมเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยมาตรงนี้ ออกหลังไฟฟ้า เคยมาไหม เพราะว่าบางคนก็ไม่เคยมา ผมเคยมาเพราะว่าผมมาอยู่ไฟฟ้าโอ้ใจเย็นพี่ นี่ออกโปรไฟฟ้าเลย เราก็ต้องดูขวาก่อน ไปแล้ว คิดถึงที่ฝึกงาน พวกพี่พี่ มาละ ไปไปอ้าวทำไมพี่จอดอย่างนั้นอ่ะ ซื้ออย่างอ่ะ ซื้อเอียง พี่เป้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  บอกกล่าวตลอด เดี๋ยวเราไปตรงนู้น ไปดูตรงสวนใหญ่กัน แล้วผมก็จะเข้าบ้านแล้วทุกคน บิดามารดารอกับข้าว นะครับอาบน้ำก่อนนะทุกคน เราไปสอนเด็กนักเรียนอีก ออนไลน์ที่โรงเรียน ไปไป ตรงนี้ก็สายเอเชียนะทุกคนทางไปชัยนาทได้แล้วก็กรุงเทพแล้วก็นครสวรรค์ได้ ไม่น่ามีแล้วทุกคน โอ้แต่ก็เริ่มร้อนแล้วทุกคนจริง จะเก้าโมงก็มั้งเนี่ย จื้อทำไมมันรถมันติดอย่างนั้นอ๋อสิบล้อ ไม่น่ามีแล้วทุกคน ตรงนี้ แล้วก็มีร้านน้ำแข็งนู้น เราก็จะเลี้ยวไปไม่ได้เพราะว่ารถมันติดต่อกัน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคน นี่เราก็มาทัวร์ตอนเช้าแค่นี้กันหมดแล้ว แต่คีแต่ยังไม่ได้ไปนู่นที่ เขาเขาข้างบนนะคนเดี๋ยวเราไปวันหลังก็ใครจะ ทุยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาดูก็ติดตามกันได้นะครับผม บ๊ายบายทุกคน